สวัสดีครับจมเช่นเคยเป็นล็อกเกอร์ครับวันนี้เราก็ จะมาเล่นเกมใหม่เลย <laughs> เกมใหม่ที่ผมจะมาเล่นนะครับ ก็คือเกม Hearthstone ถ้าใครเคยเล่น Vanguard นะครับ ก็ จะเล่นเกมนี้ ได้เลย ก็ผมก็เคยเล่น Vanguard เหมือนกัน เกมนี้คล้าย Vanguard มากๆเลยนะครับก็โอเคไปแล้ว เราจะมาเล่นฝึกฝนนะครับโหมดปกติ จะมา unlock hero นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้ก็ต้องรอนะครับ ฮีโร่เราจะใช้ ตัวนี้แหละ นี่นะครับมันฮีโร่บางตัวที่ผมได้ปลดล็อกไว้แล้ว นะครับผมจะใช้พาลาดินบูสเตอร์ เออสำคัญดี ชามาน <laughs> ดรชามานชาแมนนะครับก็กดไปเลย ที่ตรงนี้ก็ต้องลองหน่อยนะครับ ก็เกมนี้นะครับตัวที่เอาลงไปในสนามก็คือ มินเนี่ยน แล้วก็ตัวฮีโร่ของเรานะครับ ตัวฮีโร่ของเราก็ ตัวของเราก็เป็นตัวฮีโร่นะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับ Vanguard แล้ว minion ก็คือ rear guard นะครับ ฮีโร่ก็คือ van ตอนนี้นะครับ ก็คล้ายๆ Vanguard เลย อันนี้มันเป็นภาษาไทยนะครับ
พบกับ Thrall
ก็ผมได้ตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยนะครับ
ข้าจะสู้อย่างมีเกียรติ
โอเคได้เริ่มคนแรก นี่นะครับมันบอกว่าให้เลือกเก็บการ์ดไว้ใช้ที่หลัง นี่ครับ สร้างความเสียหาย3แต้มแล้วก็จั่วการ์ด โอเคได้ยั่วยุ นะครับ ไอ้ข้างบนนี่คือเลเวลนะครับ เอ้ยไม่ใช่มันคือ mana นะครับ ตรงนี้เลยเรามี mana 1เราก็สามารถเอาตัวนี้นะครับลงไปในสนามได้เลย mana ถ้าเปรียบเทียบกับ
พร้อมรับคำสั่ง
แวนการ์ดนะครับก็เป็นเลเวล
เสร็จแล้ว
จะต้องให้ mana เนี่ย ต้องอันนี้ตัวนี้นะครับต้องใช้ mana 4อันนี้เรามี mana 0นะครับ ก็ยังใช้ไม่ได้ ประมาณนี้ก็เล่นได้ง่ายๆเลย นี่ครับตัวนี้เป็นเหมือน Vanguard ของเราตัวนี้เป็นเหมือน rear นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะโจมตี van นะครับ โจมตีฮีโร่หรือ van นะครับก็กดที่ตัวนั้นปึ๊บ
อาวุธพร้อม
แล้วกดที่ตัวฮีโร่นะครับ ก็ตัวนี้ คือฮีโร่เอ้ยตัวนี้คือ skill ของฮีโร่นะครับ ก็สามารถเลือกตัวได้หนึ่งตัว
รายงานตัวแล้ว
นี่ครับ ก็คือทำไมตัวนี้ถึงมีโล่แล้วทำไมตัวนี้ถึงไม่มีนะครับก็เพราะว่า ตัวนี้คือตัวยั่วยุนะครับ สามารถโจมตีตัวนี้ก็ถึงจะโจมตีตัวนี้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวยั่วยุ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ก็ ตัวนี้มี skill นะครับสร้างความเสียหาย1แต้ม ก็ลงไปเลยนะครับ สร้างความเสียหายให้นี่
ปืนพร้อมกระสุนพร้อม
ปึ๊บ ตูมเรียบร้อยนะครับ นี่ก็สร้างความเสียหายให้นี่อีกหนึ่งนะครับ
สู่สนามรบ
โอเคไล่นี่เข้าไปโจมตีฮีโร่เลย ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเล่น ง่ายมาก ถ้าใครเล่นวันการ์ดมาก่อนก็ เล่นเกมนี้ ได้อย่างสบายนะครับหรือเข้าใจเกมนี้ได้อย่างแป๊บเดียว เดี๋ยวก็เข้าใจแล้ว นะครับ นี่ตัวที่เราสามารถเอาลงนะครับหรือโจมตีได้มันจะเป็นสีเขียวข้างๆนะครับ ก็นี่นะครับอันนี้ต้องใช้มานา4อยู่หัวมุมตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโยยุครับพอลงแล้วมันจะมี โล่นี้
อาวุธพร้อม
ถ้าลงไปแล้วยังไม่สามารถโจมตีได้นี่คือกฎของเกมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในเทิร์นของเรานี่กำลังได้เปรียบอยู่เพราะเรามี ยั่วยุ2อ้าว โอ้กลายเป็นกบเฉยเลย นะครับ มันก็ อะไรอะทุกครั้งเมื่อฮีโร่ของคุณโจมตี ฟื้นฟูพลังชีวิต2แต้มให้กับฮีโร่คนนั้นก็ดีนะครับ นี่นะครับมันจะลงมาตรงนี้ นี่ skill เลยนะทุกครั้งเมื่อฮีโร่คนโจมตีฟื้นฟูพลังชีวิต2งั้นให้ตัวนี้
อาวุธพร้อม
โจมตีนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเลย
เพื่อความถูกต้อง
ไม่ใช่เป้าหมายที่ถูกต้อง
อ้าว
ไม่ใช่เป้าหมายที่ถูกไม่ใช่เป้าไม่ใช่เป้าหมายที่ถูกต้อง
ผมจำได้ว่า
สู่สนามรบ
ทุกครั้งเมื่อฮีโร่ของคุณโจมตีฟื้นฟูพลังชีวิต
เพื่อความถูกต้อง
ไม่ใช่เป้าหมายที่ถูกต้อง
เพื่อความถูกต้องเพื่อความถูกต้อง
What? อ๋อต้องโจมตีมันก่อนนะครับ อ๋อเลือดของฮีโร่ อ๋อเลือดของฮีโร่นะไม่ใช่เลือดของไอ้นี่อะไรนะ ไม่ใช่เลือดของ เรียกาศนะครับหรือไม่ใช่เลือดของมินเนี่ยน
เสร็จแล้ว
อ๋อครับพูดเลยว่า อ้าว เอามันไม่โจมตีนะครับก็ ช่างมัน โอ้ไอ้นี่ตี9คือสุดยอดนะครับยุยุเอาเราต้องลงยุยุไปเรื่อยๆนะครับ
ประตูเปิดแล้ว
เพื่อความเกลียน
เพื่อความถูกต้อง
ไอ้นี่บอกเพื่อความถูกต้องผมบอกเพื่อความเกลียน เราตีนี่ก่อนดีกว่า ยุยุไปอย่างเรียบร้อยครับเลือดเหลือ1ถ้าเราเอานี่ตีมันปุ๊บ เลือดเราก็ตายด้วยถือว่าไม่คุ้มนะครับก็
สู่สนามรบ
โอ้ ไอ้นี่ก็ตายเหมือนกันนะครับ
สู่สนามรบ
ไม่เป็นไรครับ จัดไป ตัวนี้
อาวุธพร้อม
อัด แวน อัดแวน ครับก็จบเทิร์นเลย
เสร็จแล้ว
ก็เนี่ยมันไม่เป็นเกมมันก็เป็นเกมการ์ดนะครับ นี่ครับโอ้โห ลงยูยูมาตั้งกี่ตัว สองตัวเลย เดี๋ยวตัวนี้ จัดไป นี่นะครับตัวนี้ตีตั้ง9อัดตัวนี้ให้ตัวนี้ตายโอเค ตายโอ้ยเดี๋ยวตัวนี้ตาย
ลาก่อน
ลาก่อนบ๊ายบาย
อาวุธพร้อม
อัดนี่เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้ว
ถ้าเราเอาตัวเราไปโจมตียุยุนะครับ เลือดมันก็จะลดด้วย นะครับ ข้อนี้ก็คือข้อดีของ ยุยุนะครับ โอ้ยโดนกลายเป็นกบ ย่อยุนะครับก็ จะ ดีหน่อย หน่อยเดียวนะครับหน่อยเดียว โอ้ เป็นตัวเราด้วยที่มันมีนี่ ที่มัน9 damage อะไรเนี่ยสร้างความเสียหาย3แต้มจั่วการ์ด1ใบเยี่ยมตัวนี้ ก็ ต้องแหลกหน่อยนะครับ ไปเรียบร้อยจั่วการ์ด1ใบ มอบโล่ศักดิ์สิทธิ์ให้ minion 1ตัวโอ้เย่ นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยเลือกตัวโหดๆก่อน
บุกนะอย่าให้มันตั้งตัว
โอเค โอ้ ตอนนี้ครับ
ลาก่อน
ลาก่อนแล้วมันก็ลาก่อนไปด้วยโอ้
อาวุธพร้อม
ตายคู่ครับแม่ บ๊ายบาย เพื่อตายคู่ ก็นะครับอันนี้ตี3เหลือ7ตี3เหลือ7 7โอ้ เหลือ7นะครับโอ้แล้วก็ใช้ตัวนี้ตีอีกทีหนึ่งครับหมด easy ครับ
ลาก่อน
บ๊ายบาย เรียบร้อยครับจบเกม ก็นะครับก็เกมก็ประมาณแนวนี้ นะครับโอ้โหนอนนี่ต่อดิ เนี่ยนะครับ จบแล้วโอ้เย่เราชนะนะครับ ชนะแล้ว
ก็จะปลดล็อกการ์ดใหม่ได้แล้ว
ปลดล็อกการ์ดใหม่นะครับก็คือ เราได้ฮีโร่ใหม่แล้วก็มันจะปลดล็อกการ์ดใหม่ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็เกมนี้เล่นผ่าน Facebook กับอีเมลนะครับสามารถเลือกเข้าได้2แบบ เพราะว่าผมเลือกเข้าด้วย Facebook นะครับ จริงตอนแรกเข้าอีเมลครับลืมรหัส ช่วยไปเลย แล้วก็เลยต้องมาตั้งเป็น Facebook ใหม่นะครับ โอเค ก็นะครับเกมนี้ก็ เปรียบเทียบกับ Vanguard ก็คล้ายคลึงกันมาก นะครับก็นี่เหลือกี่ตัวเอ่ยเหลือ4ตัวนะครับให้จัดการ เลือกเลยสมานี้ก็โหดนะ ต่อไปสอยใครดีแต่ผมขอชามานดีกว่าขอลองใช้ชามานหน่อยนะครับ อันนี้ก็โหดนะฟรีสนะครับเดี๋ยวเราไปจัด deck ก่อน ถ้าเป็นการเล่น Vanguard นะผมก็ใช้ deck Shadow Paladin ดิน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  นะครับ ก็วิธีจัด deck ทำยังไงเอ่ย คอลเลกชันของฉันครับ นี่เลย ตลอดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็นะครับ ถ้าคอมใครไม่แรงพอ กดปุ๊บ not responding กดปุ๊บ not responding ครับอย่างเครื่องผมนี่เอง ก็นะครับ โอเค อันนี้ Windows 10 เล่นได้นะครับ เล่นได้ Windows 8 Windows 10 Windows 7 นะครับ ก็นะครับนี่ เมื่อกี้เราใช้ deck Paladin เดี๋ยว เราใช้ deck Paladin แต่เราจัด deck Paladin เลย ฟื้นฟูพลัง6แต้มนี่ดีมากนะครับก็2มา อ๋อคือเราใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ได้มากสุดก็แค่2ตัวนะครับ มอบโล่ศักดิ์สิทธิ์ให้มินเนี่ยน1ตัวดูที่ใส่ยัง ใส่แล้วนะครับก็ กด นี่ก็ใส่แล้วค้อนเนี่ย เลเวลที่1เลเวล1ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อยังไม่ได้ใส่นะครับก็เอาลากนี่ไปใส่แทนตัวที่เราจะเอาออก เราใส่ได้มากสุดแค่3นี่ครับ30ใบ โอเค ดาบนี้ก็ดีนะครับดี ดีดี แต่มันต้องเอาตัวอะไรออกสักตัวหนึ่งนะครับถึงจะใส่ไปได้ เป็นกลาง นะครับตัวนี้ใส่ไปยัง ยังครับฟื้นฟูพลังชีวิต2แต้ม ก็ผมจำได้มีตัวหนึ่งฟื้นฟูพลังชีวิต6แต้มนี่นะ ครับก็เนี่ยไงฟื้นฟูพลังชีวิต6แต้มอันนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับหรือว่าเราจะเลือกเป็น นี้ดีกว่าครับ ผมใส่2ตัวไปแล้วโอเค ก็ที่เลือกไว้ถูกแล้วนะครับ มันปลดล็อกไอ้นี่แล้วใช่ไหม ร้านใหม่ เมื่อกี้นะครับที่ผมไป ตบไอ้นั่นอะไรนะชามาน นะครับ ก็นะครับมาตบชามานแล้วมันก็จะปลดล็อก มันใหม่ครับ มันล็อกตัวใหม่ เดี๋ยวผมใส่ตัวนั้นไปแล้วใช่ไหม เอาตัวนี้ออกดีกว่าไหม แล้วก็ใส่ตัวนั้นไปแทนมินเนี่ยนหนึ่งตัวของคนได้รับ อ๋อ ได้รับพลังบวก1นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ เป็นอาวุธนะครับพวกอาวุธ โอเค เสร็จสิ้นครับ เอาใช้ deck Paladin แหละ Shadow Paladin นะครับใช้ deck Paladin แหละดีแล้ว เพราะว่าผมได้จัดเซต Paladin ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าจะโหลด ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยต้อง register ก่อนนะครับแล้วก็โหลดตัวแอปอันนี้เป็นเกมแท้ครับแน่นอน สามารถจอยกับเพื่อนได้นะครับ ผมไม่รู้นะว่า Steam มีหรือเปล่าเพราะอันนี้โหลดจากในเว็บ ก็นะครับก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวจะเล่นอีกหนึ่งครั้งนะครับ ยอ Paladin นะครับตัวนี้ก็ skin ของฮีโร่ก็โหดใช้ได้นะครับมาถึงตัวนี้นะ เออชามาน นี่นะครับ freeze ผมไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับก็ Warlock ก็ชนะไปแล้วเอา Hunter กัน ครับ เราต้องไปตบ Hunter ก่อน กำลังโกนหนวด what นะโกนหนวดอะไรโกนหนวด นี่ครับก็ไอตรงกลางนี่มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วแต่มันนะ นอนเลสปาวดิ้ง อะไรเนี่ย quest ในโหมดแข่งขัน เพื่อรับโกล ผ่าน quest ในโหมดแข่งขัน อ๋ออันนี้เป็นโหมดเล่นเล่นเดี่ยวนะครับ ผมมาเล่นในโหมดแข่งขันนะครับถึงไม่ได้โกไง นะครับถ้าไปเล่นในโหมดแข่งขันก็จะได้โกนะครับโกนี่ทำอะไรได้ โกนี่เราสามารถเอาไปสุ่มซองนะครับสุ่มซองเพื่อ เอาการ์ด Legendary Rare Epic พวกนี้นะครับ Normal
อู้เชพบกับเร็กซ่า
โอเค
ออกล่ากันเถอะ ถ้าจะสู้อย่างมีเกียรติ
ฮะ เดี๋ยว โอ้ย กดตัวผิดนะครับ ตรงนี้ผมจำได้ว่าผมปลดล็อกไปแล้ว โหแย่มาก ช่างมันเถอะ นะครับก็เล่นๆไป
เพื่อความถูกต้อง
ครับเล่นๆไปเฉยๆ
เสร็จแล้ว
จริงผมจะปลดล็อกอะไรนะ อะไรมันชื่ออะไรจำไม่ได้ละ
รายงานตัวครับ เพื่อความถูกต้อง
Hunter ใช่ ผมจะ
เสร็จแล้ว
สู้กับ Hunter นะไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไร เอ้ย ชื่ออะไรมันอะ อู้-2ฟื้นฟูพลังชีวิต6นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ใช้ที่หลัง ก็
เพื่อความถูกต้อง
อัดไปเลยแล้วก็ตัวนี้ลงครับ ตัวนี้ลงปึ๊บตัวนี้อัดอีก
รายงานตัวครับ
โอเค ครับ ประมาณนี้เลย จริงตัวนี้ผมชนะไปแล้วแต่ช่างมันเถอะเล่นใหม่ได้ไม่เป็นไรครับ แล้วความเสียหาย2แต้มโอ้โห ทำไมไม่สร้างตัวนี้ไม่สร้างตัวนี้นะแต่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับลงปุ๊บโอเค เลือดก็เต็มเหมือนเดิม นะครับ สร้างความเสียหาย3แต้ม งั้นจัดไป เดี๋ยวโอ้แบตเตอรี่โลนะครับ เอาละ ไปอย่างเรียบร้อยครับเหลือ3ตัวนี้อัดอีกนะครับ
สู่สนามรบ
แล้วก็เอาตัวนี้อัดอีกทีหนึ่งครับโอ้โห
เพื่อความถูกต้อง
เป็นอะไรที่
เพื่อความถูกต้อง
ไปอย่างครับเรียบร้อยนะครับ
เสร็จแล้ว
ก็เดี๋ยว ก็นะครับอันนี้ก็โอ้โห ใช้ได้เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวลงไปรัวๆเลยดีกว่า นี่ไม่ได้เดี๋ยวมานามันลดด้วย คือเดี๋ยวอ้าว นะครับค้อนหายไปแล้ว ต้องมานั่งดูโจกัสหนึ่งใบตัวนี้ลงไปนะครับ
ส่งประแจให้ข้าหน่อย
โอเค จะได้การ์ดตัวอะไร มอบโล่ศักดิ์สิทธิ์ให้หนึ่งตัวให้ มอบโล่ศักดิ์สิทธิ์ให้มินเนี่ยนหนึ่งตัวโอเคนะครับก็
สู่สนามรบ
ยังไม่ใช้ เดี๋ยวเราลงตัว นี่เราลงตัวนี้นะครับ ค่อยใช้ตัวนี้อัดไปทีหนึ่ง จะได้สร้างโล่ให้นะครับ ตรงนี้ผมชนะแล้วจำได้เลย ใช้ไดโนเสาร์เนี่ย ตัวนี้ด้วยหมูป่า จำได้เลย ยั่วยุนะครับ ลงยั่วยุไป ก็จะเหลือสองนะครับ เหลือสองตัวนี้ลงไป แล้วตัวนี้อัดเนี่ย
รายงานตัวครับ
ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวใช้ตัวนี้เลยแล้วก็ อะไรนะมอบโล่ศักดิ์สิทธิ์7เหลือ1โอเคพอดีเลย แล้วมอบโล่ศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวนี้ ปิ้ง นะครับ
เสร็จแล้ว
โอเค นี่นะก็คือแผนของผมเลย
บุกนะอย่าให้มันตั้งตัว
มันยังไม่สามารถโจมตีตัวนี้ของเราได้นะครับ แล้วมันจะมาตี
เจอหมาของข้า
อ๋อ โอ้โห เราโดนมาตีเรื่อยๆนะครับ มาทันจังหวะพอดีเลยนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้ลงอีกทีหนึ่ง
พวกมันไม่ทันรู้ตัวแน่
เอาตัวนี้เลยได้ไหม
มีเรื่องที่ยั่วยุขวางทางอยู่
อัดตัว ไม่เนียนแตกไปเลยเรียบร้อยนะครับ
รายงานตัวครับแล้ว
โหแล้วมันใช้พวกนี้อัดพวกนี้หมดเลยแน่เลย ไม่ครับมันเอ้า โอ้โห เหนื่อยฟื้นฟูผมได้บ้าง1 2 3โอ้เรียบร้อยครับแพ้นะครับ ครับโอ้ จบไปสวย บึ้มนะก็เดี๋ยว part หน้าก็จะมาต่อนะครับ ตัวนี้สะบัดสะบัดแพ้เลย นะครับก็เดี๋ยว part หน้ามาต่อนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบชายสองแต้มโอ้เย่รางวัล แพ้ได้รางวัลด้วย แจม นะครับแต่ตัวนี้ผมเอาชนะมันไปแล้ว ก็เราจะมาเล่นซ้ำทำเพื่อ ก็ไม่รู้เนี่ย หรือยัง เพราะว่าเหมือนตอนนั้นผมจะเล่นเป็นโหมดฝึกซ้อมน่าจะนะ มันน่าจะไปเล่นแบบโหมดสอนเล่นมากกว่านะครับก็จำไม่ได้เดี๋ยวไปดูกันก่อน ยังนะครับ เคาะไอตัวนี้ใช่ไหมฮันเตอร์ ยังนะครับยังไม่ได้ปลดล็อก โอเค นะครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับวันนี้ก็ต้องขอ จบคลิปเพียงนี้ครับก็สวัสดีครับ